สวัสดีครับ พี่โจนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอน SAT นะครับวันนี้พี่จะมาตอบคำถามต่างๆ ที่เกี่ยวกับ SAT Digital ซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับ ครับข้อสอบ SAT ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับถ้าเตรียมตัวการสอบมาเป็นอย่างดีเนี่ยรับรองได้คะแนนอย่างที่ตั้งเป้าไว้แน่นอนครับ ครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชา SAT นะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติวเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกิน สิบ ท่านครับแล้วก็น้องๆนี่ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่สองนะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับจะเป็นรูปแบบวิดีโอครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติวเตอร์นะครับที่แอดเขียวแอดจุฬาติวเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติวเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ